พี่ปอนครับน้ำม้าเข้าจากต่างประเทศต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับ
โอ้ยกู อะไรครับ ไม่ต้องพูด เอาเบื้องต้นก่อนสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะซื้อม้าที่นำเข้าจากต่างประเทศอย่าถามว่าใช้เงินเท่าไหร่เดี๋ยวโจมาพูดดีกว่าครับว่าเราจะเตรียมตัวยังไงบ้างเอา ครับเอาที่เบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับนำม้าเข้าจากต่างประเทศปัจจุบันนะครับเดี๋ยวโจจะค่อยๆไล่เป็น rate ให้ฟังว่ามันคือยังไงบ้างนะครับอย่างน้อยเราต้องมี standard เงินอยู่ในมือนะครับโดยประมาณ1ล้านบาทต่อ1ตัวนะครับนี่คือเบ็ดเสร็จรวมภาษีนำเข้าค่ากักกันส่งถึงไทยเนี่ยจะอยู่ในงบประมาณ1ล้านบาทโจวงไว้กลมๆก่อนนะครับว่าโดยประมาณ1ล้านบาทนะครับอันนี้จากทางฝั่งของอเมริกาใช่ไหมพี่ โอเคแต่ว่าถ้าพูดถึงในทางสายของยุโรปก็จะ rate ประมาณกันโจว่าโดยประมาณนะครับน่าจะ 800,000 ถึง 1 ล้านที่ต้องมีแน่ๆนะครับทีนี้เราจะมาแจ้งว่าในการนำม้าเข้าเนี่ยครับว่ามีขั้นตอนการดำเนินการอย่างไรบ้างเมื่อกี้เราพูดเรื่อง budget ไปแล้วว่าควรมีเงินโดยประมาณ1ล้านบาทอ่ะแยกมานะครับว่าเป็นค่าอะไรบ้าง ทีนี้แยกมาก่อนว่ากรณีเพื่อนๆจะนำม้าเข้าเราต้องการม้าประเภทไหนสายพันธุ์อะไรสีแล้วก็เราจะพูดว่าเราจะเอาสีอะไรเอาดีกรีหรือเปล่ามีใบหรือไม่มีใบในเมืองนอกมันจะมีแบบนี้นะครับคือนอกจากที่มีเรื่องของไมโครชิปจะดูแล้วว่าม้ามีใบหรือเปล่าโจเคยให้ info เกี่ยวกับคลิปล่วงก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับคลิปหนึ่งแล้วก็ทีนี้เนี่ยพอเราดูตรงนี้เสร็จเราต้องมาดูว่าเราใช้บริษัทในการชิปปิ้งอะไรมี middle person คือใครเป็นคนนำเข้าในปัจจุบันจะเป็นฟาร์มไหนอย่างฟาร์มโจนำเข้าจากทางเฉพาะของทางอเมริกาทางฟาร์มหมอปออย่างนี้ครับที่เขาเป็นฟาร์มหลักที่นำเข้าจากทางยุโรปแต่โจไม่พูดถึงรวมถึงเจ้าอื่นๆอีกหลายๆเจ้านะครับที่เขารับทำอยู่แต่เบื้องต้นว่าขั้นตอนการดำเนินการคือพอเรามีการคุยอันนี้โจจะขอใช้เคสของทางฟาร์มโจเป็นตัวอย่างนะครับมีการคุยทำข้อตกลงกันเนี่ยมีการเซ็นสัญญาเนี่ยครับทางลูกค้าจะต้องจ่ายมัดจำก่อนครึ่งหนึ่ง 50% นะครับก็คือโดยประมาณปัจจุบันโจจะคิดอยู่ที่เป็นค่าชิปปิ้งค่าดำเนินการเนี่ยโดยประมาณต้องจ่ายไว้ล่วงหน้าคือ 10,000 เหรียญสหรัฐขึ้นอยู่กับค่าเงินด้วยครับว่าค่าเงินตอนนั้นเป็นจำนวนเงินกี่บาท
Okay.
ทีนี้ต้องหาข้อมูลนะครับก่อนที่จะมาจะได้ไม่มองว่ามันเป็นความถูกหรือความแพงในส่วนนี้ถูกไหมพี่ไผ่
ใช่พี่
ทีนี้ต้องดูว่าค่าเงินในแต่ละช่วงที่เราจะทำการซื้อม้าเนี่ยมันแพงยังไงแล้วก็ rate การซื้อม้าในอเมริกามีราคาสูงต่ำหรือว่ามีราคาถูกแพงอย่างไรบ้างทีนี้พูดถึงว่าโดยเฉลี่ยค่าชิปปิ้งปัจจุบันจะอยู่ที่ราคา 15,000 เหรียญสหรัฐนะครับของทางอเมริกานะครับอันนี้คือรวมเบ็ดเสร็จทุกอย่างยังไม่รวมค่าตัวม้าค่าตัวม้าแยกไว้ก่อนนะครับว่าเราจะซื้อม้าราคากี่บาท
Okay.
ทีนี้สมมุติว่าเอาแบบตี let's say ว่าเราซื้อม้าใน rate ราคาที่ดูตามเว็บไซต์มาเราต้องการม้าตัวนี้เราชอบม้า quarter ตัวนี้มากเราดูม้าตัวนี้สีนี้ความสามารถประมาณนี้มาอยู่ที่ราคาโจสมมุตินะครับ 20,000 เหรียญคิดเป็นตัวเลขรอไว้ด้วยนะ 20,000 เหรียญมาบวกกับค่าชิปปิ้งอีก 15,000 เหรียญเป็น 35,000 เหรียญนี่คือราคาถึงไทย นะครับคูณกับค่าเงินตอนนั้นสมมุติเรา let's say ว่าเอาแบบง่ายที่สุดนะครับค่าเงินตอนนี้คือโดยประมาณ33เศษเราจะตกไปที่33นะครับอ่ะให้เวลาคิดเครื่องคิดเลข คิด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  อ้าวก็จะเป็นเงินอยู่ที่ราคา 1,115,000 อันนี้คือเบ็ดเสร็จถึงไทยนะครับแต่ทีนี้เราจะมามองว่าถูกหรือแพงมีเพื่อนๆหลายคนนะครับเคยมีการตั้งกระทู้ใน Facebook หรือตามเพจม้าต่างๆว่าจะเป็นไปได้ไหมครับถ้ามีการนำเข้ามาที่ราคาต่ำกว่า1ล้านหรือต่ำกว่า 500,000 ก็เคยมีคนโพสต์นะครับแต่เชื่อโจนะครับเป็นไปไม่ได้ครับต่ำกว่าล้านเป็นไปได้ถ้าในกรณีเราซื้อม้าที่ราคาถูกสมมุติว่าถ้าเราลดหลั่นลงไปอีกค่าชิปม้าปัจจุบันเนี่ย 15,000 เหรียญมัน standard ใช่ไหมครับเราสมมติว่าเราซื้อม้าตัวละ 5,000 8,000 10,000 มันก็ลดราคาตามนี้ไปนะครับแต่ค่า standard คือค่าชิปม้ามัน 15,000 บอกก็ต้องคิดคู่กับค่าเงินณช่วงเวลานั้นด้วยถูกไหมทีนี้สมมุติในกรณีนำม้าเข้ามันก็จะอยู่เนี่ยครับโดยประมาณเลขกลมๆจะอยู่ที่1ล้านบาทแต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันจะต่ำกว่า5ถึง6แสนปัจจุบันจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะราคาลูกนอกเกิดในไม่ใช่ลูกนอกแตกในย้ำอีกครั้งไม่ใช่ลูกนอกแตกใน
อย่างนี้ คอมเมนต์หยุดนะครับ
จะอยู่ใน rate ราคาที่โจเคยแจ้งไว้คือ 250,000 ถึง 400,000 แล้วนะครับมันก็เป็นต้นทุนที่สูงนะครับทีนี้ก็ต้องดูว่าเรามีกำลังซื้อมากน้อยขนาดไหนในกรณีนำม้าเข้าถ้าเป็นอย่างบ้านโจนะครับข้อมูลการทำงานของบ้านโจคือเราจะบินไปสหรัฐด้วยตัวเองนะครับจากที่ได้ info จากลูกค้ามาที่ได้ออเดอร์มานะครับโจจะหาม้าตามเว็บไซต์ต่างๆส่งให้ดูและทำการไปตรวจสภาพด้วยตัวเองนะครับถ้าในกรณีที่ลูกค้าต้องการใช้สำหรับตรวจครรภ์ต้องการจ้างแพทย์จัดซื้อจัดจ้างเพิ่มเราก็จัดหาให้ได้นะครับแล้วก็ทำการตรวจครรภ์ก่อนจะนำชิปกลับเข้ามาในบ้านเรานะครับอันนี้สามารถนะครับก็เป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมออกมาเป็น option เสริมนะครับทีนี้ก็โดยรวมแล้วว่าเวลาที่คนนำม้าเข้าจากเมืองนอกเราต้องเตรียมตัวอย่างไรครับมีข้อมูลเรื่องชนิดของม้าที่เราต้องการซื้อนะครับค่าชิปปิ้งอยู่ที่ 15,000 เหรียญต้องคูณกับค่าเงินณช่วงเวลาที่แรกตอนนั้นด้วยนะครับแล้วก็ก่อนซื้อวางมัดจำ 50% หรือโดยประมาณ 10,000 เหรียญก่อนนะครับที่เหลือขั้นตอนคือพอเราหลังเราซื้อม้าเสร็จเนี่ยครับเราก็จะนำม้าเข้า quarantine คือการกักกันโรคเป็นเวลา 1 เดือนนะครับสถานกักกันของโจจะอยู่ที่ LA นะครับหรือก็อีกที่หนึ่งโจมีคือของซานฟรานนะครับก็คืออยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับหลังจาก quarantine หรือกักกันเป็นเวลา 1 เดือนเราจะนำม้าบินนะครับโดยใช้เวลาของ flight ประมาณ 34 ชั่วโมงแล้วโจเป็นคนบินด้วยตัวเองนะครับแต่ถ้าใช้สำหรับบริษัทอื่นอาจจะต้องให้ groom จากทางบริษัทเป็นตัวบินเองนะครับบินถึงไทยเราจะไปนัดรับม้ากันที่เขตปลอดภาษีและอากรนะครับโดยทีมงานจากทางบริษัทโจที่จัดซื้อจัดจ้างมานะครับจะเป็นคนไปรับนะครับแล้วก็นำม้ามากักกันที่บ้านเราโดยอีกประมาณ 1 เดือนเพื่อทำการสแกนไมโครชิปตรวจเลือดตรวจผลเลือดผ่านเราสามารถย้ายม้ากลับสู่ถิ่นฐานฟาร์มม้าของเราได้นะครับในกรณีถ้าท่านมี trailer เป็นของตัวเองก็สามารถลากรถ trailer ท่านมารับม้าจากคอกโจไปได้อันนี้ก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับแต่ถ้าบางท่านไม่มีการขนส่งของตัวเองก็อาจจะต้องจัดซื้อจัดจ้างให้โจไปส่งให้หรือให้โจจัดหารถให้หรือจัดหารถมารับด้วยตัวเองก็สามารถนะครับผมอันนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ท่านต้องรับผิดชอบเองนะครับเพราะว่าราคาที่เรารวมมาเบ็ดเสร็จใน 15,000 เหรียญเนี่ยคือราคาที่ม้าถึงไทยเท่านั้นนะครับแล้วก็ยังไม่รวมกับค่าส่วนต่างนะครับในกรณีที่มีการย้ายม้าจากฟาร์มม้าที่นั่นไปสู่คอกกักกันนะครับส่วนตรงนี้เป็นส่วนที่ลูกค้าอาจจะต้องเสียชำระค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับอันนี้จะคิดราคาตามความเป็นจริงนะครับทั้งค่าแพทย์และค่าเดินทางในประเทศของสหรัฐนะครับโอเคเป็นไงครับคลิปวันนี้ได้ความรู้กันไหมครับ
Okay.
แค่จะบอกว่าถ้าอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถ inbox มาสอบถามก็ได้นะครับเกี่ยวกับข้อมูลการนำม้าเข้าจากต่างประเทศนะครับของโจจะเป็นโซนของสหรัฐอเมริกานะครับที่เป็นหลักที่บ้านโจทำอยู่นะครับแล้วก็ดำเนินการทุกขั้นตอนโดยครอบครัวโอเคคอเรลเขาใหญ่นะครับทุกขั้นตอนนะครับเน้นย้ำนะครับผมแต่ว่าถ้าตามความพอใจและก็จริตของท่านนะครับก็เลือกเอาตามความชอบของท่านว่าท่านอยากใช้บริการของที่ไหนก็น่าจะมีความสมคุณภาพพอๆกันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับไงก็ฝากคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้ไว้ด้วยนะครับทางช่องทางของคาวบอยไทยใครก็ได้หรือช่อง cowsmon นะครับทาง Instagram Facebook TikTok แล้วก็ YouTube นะครับถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพี่ ครับพี่ หลับไงเนี่ยเฮีย ครับ